แล้วค่ะ ทำผม ไดม้วน ไดม้วนลอน สวยงามมากๆเลยนะคะ ธนพรเพิ่งทำงานเสร็จค่ะเพื่อนๆ ทำผมไดม้วน โอเคนะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ เพิ่งทำงานเสร็จค่ะ ไดม้วนลอนสวยๆกันไปเลยทีเดียวเชียว โคนตรงปลายม้วนนะคะ อันนี้ทำปลายลอนนะคะ โคนเรียบปลายม้วน นี่ไดเอาไม่ใช่ม้วน ใช้ไดนะคะ ไม่ใช่ใช้เครื่อง ใช้ได ไดม้วนปลาย โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ